สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับมาเจอกับครูอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบแล้วนะครับคราวที่แล้วครูบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งใหม่กันก็คือความถี่สะสมความถี่สัมพัทธ์ส่วนความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีในภายภาคหน้า ก่อนอื่นก่อนความถี่สะสมคืออะไรความถี่สะสมคือผลรวมของผลรวมความถี่ของค่านั้นหรือของอันตรภาคชั้นกับความถี่ของค่าหรือของอันตรภาคชั้นที่มีช่วงคะแนนต่ำกว่าทั้งหมดก็คืออาตัวอย่างนะครับข้อมูลนะครับมีสามคอลัมน์ ในอันตรภาคชั้นแรก ห้าสิบสามจุดเจ็ด ถึง ห้าสิบแปดจุดเก้า ความถี่เป็นแปด อันตรภาคชั้นที่สอง ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ ถึง หกสิบสี่จุดสอง ความถี่เป็นสิบสอง อันตรภาคชั้นที่สาม หกสิบสี่จุดสาม ถึง หกสิบเก้าจุดห้า ความถี่เป็นห้า อันตรภาคชั้นที่สี่ หกสิบเก้าจุดหก ถึง เจ็ดสิบสี่จุดแปด ความถี่เป็นสิบห้า อันตรภาคชั้นที่ห้า เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ถึง แปดสิบจุดหนึ่ง ความถี่เป็นสิบเก้า อันตรภาคชั้นที่หก แปดสิบจุดสอง ถึง แปดสิบห้าจุดสี่ ความถี่เป็นยี่สิบเอ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ด แปดสิบห้าจุดห้า ถึง เก้าสิบจุดเจ็ด ความถี่เป็นสิบ และอันตรภาคชั้นสุดท้ายหรืออันตรภาคชั้นที่แปดเนี่ย เก้าสิบจุดแปด ถึง เก้าสิบหกจุดศูนย์ ความถี่เป็นสอง ความถี่สะสมก็คือเอาความถี่จากชั้นที่ต่ำกว่าถึงชั้นนั้นนะครับตัวอย่างเช่นอันตรภาคชั้นแรกมันไม่มีใครที่ต่ำกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ดึงแปดมาใช้เลยความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นที่สองเนี่ยเราก็จับก็คือตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งมาถึงชั้นที่สองใช่ไหมครับก็เลยจับแปดบวกสิบสองก็เลยกลายเป็นยี่สิบต่อมาอันตรภาคชั้นที่สามแทนที่เราจะจับแปดบวกสิบสองบวกห้าใช่ไหมครับเราก็จับความถี่สะสมในชั้นที่แล้วเนี่ยเอามาบวกห้าเลยได้เหมือนกันก็เลยกลายเป็นยี่สิบห้าในทำนองเดียวกันเราก็จับยี่สิบห้าบวกสิบห้าก็เลยกลายเป็นสี่สิบจับสี่สิบบวกสิบเก้าก็เลยกลายเป็นห้าสิบเก้า จับห้าสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดก็เลยกลายเป็นแปดสิบ จับแปดสิบบวกสิบก็เลยกลายเป็นเก้าสิบและจับเก้าสิบบวกสองก็เลยเป็นเก้าสิบสอง โอเคนะครับลองดูตัวอย่างแล้วกัน มีสามคอลัมน์เหมือนเดิมอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้นห้าสิบถึงห้าสิบสี่เนี่ยความถี่เป็นสามอันตรภาคชั้นที่สอง ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้าเนี่ยความถี่เป็นห้าอันตรภาคชั้นที่สาม หกสิบถึงหกสิบสี่ความถี่เป็นสิบสองอันตรภาคชั้นที่ห้า หกสิบห้าถึงหกสิบเก้าความถี่เป็นสิบอันตรภาคชั้นที่หก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ความถี่เป็นหกอันตรภาคชั้นที่เจ็ด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบความถี่เป็นสี่ความถี่สะสมก็คือเอาผลรวมความถี่ตั้งแต่ชั้นที่ต่ำกว่าถึงชั้นนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในชั้นแรกไม่มีใครที่ต่ำกว่าเราก็เลยเอาความถี่ชั้นนั้นมาเขียนเลยเป็นสาม ในอันตรภาคชั้นที่สองเอาความถี่ชั้นที่ต่ำกว่าบวกชั้นนั้นก็คือเอาสามเนี่ยของชั้นที่ต่ำกว่าบวกห้าก็เลยกลายเป็นแปดในอันตรภาคชั้นที่สามความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นนั้น ก็คือจับสามบวกห้าบวกสิบสองหรือว่าถ้าเกิดเราคำนวณเยอะเราก็จับแปดในชั้นที่แล้วเนี่ยบวกสิบสองก็เลยกลายเป็นยี่สิบ ในทำนองในการยี่สิบบวกสิบก็เลยกลายเป็นสามสิบ สามสิบบวกหกก็เลยกลายเป็นสามสิบหกและสามสิบหกบวกสี่ก็เลยกลายเป็นสี่สิบ โอเคนะครับ คราวนี้เราลองมาเจอโจทย์นี้กันลองเติมตารางต่อไปนี้ให้สมบูรณ์สิมีสามคอลัมน์นะครับแล้วก็บอกว่าคอลัมน์แรกอันตรภาคชั้นคอลัมน์สองความถี่คอลัมน์สามความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้นหนึ่งถึงสิบเนี่ยให้ความถี่สะสมเป็นห้า อันตรภาคชั้นที่สองหรืออันตรภาคชั้นสิบเอ็ดถึงยี่สิบให้ความถี่สะสมเป็นสิบสอง อันตรภาคชั้นที่สามหรืออันตรภาคชั้นยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยให้ความถี่เป็นสิบสาม อันตรภาคชั้นที่สี่หรืออันตรภาคชั้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบให้ความถี่สะสมเป็นสามสิบ อ่ะไหนลองเติมซิว่าถ้าเป็นเราเราจะเติมช่องที่เหลือเป็นอะไรบ้าง ให้เวลาสิบวิ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะคราวนี้มาดูอันตรภาคชั้นแรกนะครับความถี่สะสมเป็นห้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับปกติแล้วอ่ะเราจะได้ความถี่แล้วไปความถี่สะสมใช่ไหมครับ ความเนี้ยความถี่สะสมอ่ะมันไม่มีชั้นที่ต่ำกว่ามันจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความถี่ในชั้นนั้นก็เลยเป็นห้า ส่วนอันตรภาคชั้นที่สองความถี่สะสมเป็นสิบสองใช่ไหมครับแต่ชั้นที่แล้วเป็นห้าจำได้ไหมครับที่เราลองดูลูกศรนะครับห้าบวกความถี่ในชั้นนั้นกลายเป็นสิบสองจริงไหมครับ แปลว่าเฮ้ย ห้าบวกอะไรนะได้สิบสอง คำตอบก็คือเจ็ด ต่อมานะครับความถี่สะสมในชั้นที่สองเป็นสิบสองส่วนความถี่ในชั้นที่สามเป็นสิบสามเพราะฉะนั้นความถี่สะสมในชั้นที่สามเนี่ยก็เลยจับสิบสองบวกสิบสามกลายเป็นยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นอันตรภาคชั้นที่สี่หรืออันตรภาคชั้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ยความถี่สะสมเป็นสี่สิบใช่ไหมครับความถี่สะสมในชั้นที่แล้วเป็นยี่สิบห้าเหมือนเดิมยี่สิบห้าบวกอะไรได้สามสิบคำตอบคือห้า และที่สำคัญก็คือความถี่สะสมในชั้นสุดท้ายเนี่ยคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีโอเคนะครับ แล้วความถี่สัมพัทธ์คืออะไร ความถี่สัมพัทธ์มันคืออัตราส่วนระหว่างความถี่ของค่านั้นหรืออันตรภาคชั้นนั้นกับผลรวมของความถี่ทั้งหมดหรือจะใช้คำว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็ได้เช่นกัน ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือการเขียนความถี่สัมพัทธ์เนี่ยอยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือจับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณร้อย จะได้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ถ้าเราเขียนเป็นสูตรนะครับความถี่สัมพัทธ์ก็คือความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลหรือความถี่ทั้งหมด ร้อยละก็คือจับความถี่สัมพัทธ์คูณร้อย อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างกันในตัวอย่างที่หนึ่งครับเราลองสร้างตารางแจกแจงความถี่แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราสร้างแล้วเราจะมาลองต่อเติมตารางกัน ในชั้นแรกความถี่เป็นสี่ชั้นที่สองความถี่เป็นสองชั้นที่สามความถี่เป็นเจ็ดชั้นที่สี่ความถี่เป็นห้าชั้นที่ห้าความถี่เป็นห้าชั้นที่หกความถี่เป็นสี่ชั้นที่เจ็ดความถี่เป็นสองและชั้นที่แปดความถี่เป็นหนึ่งจากตัวอย่างที่หนึ่งในครั้งที่แล้วโอเคนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปตัวอย่างที่แล้วแล้วก็เขียนตารางใหม่อย่างไวๆได้นะครับครูให้เวลายี่สิบวิแล้วกันในการลอกตัวอย่างที่หนึ่งในครั้งที่แล้ว โอเคนะครับยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหกไม่ต้องลอกละเอียดก็ได้ครับลอกคร่าวๆเฉพาะตัวตารางนะครับ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคนะครับคราวนี้ตารางเราจะมีอันตรภาคชั้นแล้วก็ความถี่แล้วใช่ไหมครับเติมสองคอลัมน์ก็คือความถี่สัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สัมพัทธ์ให้ครูหน่อยนะ คราวนี้ความถี่สัมพัทธ์เราหาได้ยังไงล่ะเราจับความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือความถี่ทั้งหมดใช่ไหมครับ คำถามคือข้อมูลชุดนี้ มีความถี่ทั้งหมดเท่าไหร่ ไหนลองบวกเลขสิ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบ เพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบตัวเนาะ เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกเนี่ยก็เลยจับสี่หารด้วยสามสิบกลายเป็นมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม แต่อันตรภาคชั้นที่สองก็จับสองหารด้วยสามสิบ มีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สามจับเจ็ดหารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือสามสิบก็เลยกลายมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดสองสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สี่จับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่ห้าจับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกจับสี่หารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศู จุดศูนย์หกหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นสุดท้ายจับหนึ่งหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม เพราะฉะนั้นในคอลัมน์นี้เสร็จเรียบร้อยทุกอันแล้ว ต่อมาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เราก็จับความถี่สัมพัทธ์ในแต่ละชั้นเนี่ยคูณร้อยเข้าไปเลย ก็จับอย่างในชั้นแรกนะครับก็จับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม เนี่ยคูณหนึ่งร้อยจะได้เป็น สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่สองจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น หกจุดหกเจ็ด ในอันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดสองสามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น ยี่สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่สี่จับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบหกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่ห้าจับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบหกจุดหกเจ็ด ในอันตรภาคชั้นที่หกจับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่แปดจับ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สามจุดสามสาม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหาความถี่สัมพัทธ์กับหาร้อยละความถี่สัมพัทธ์ไม่ได้ยากอะไร อ่ะลองดูตัวอย่างที่สองซึ่งก็เป็นตัวอย่างเดียวกับคราวที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูให้เวลา สามสิบ วิเช่นเคยลอกตารางในตัวอย่างที่สองในคาบที่แล้วมาใส่ให้ครูหน่อยครับพร้อมเพิ่มอีกสองคอลัมน์ให้ครูด้วยนะครับความถี่สัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สัมพัทธ์นะครับให้เวลาสามสิบวินะสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะโอเคหมดเวลา คราวนี้นะครับถามหน่อยข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบคนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือจับความถี่ในอันตรภาคชั้นนั้นหารด้วยข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นในชั้นแรกครูก็เลยจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่สองครูจับสี่หารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สามครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สี่ครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่แปดครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เก้าครูจับหนึ่งหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สิบครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นที่สิบเอ็ดครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อมาหาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ด้วยการจับความถี่สัมพัทธ์คูณหนึ่งร้อย อันตรภาคชั้นแรกก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย กลายเป็นสิบ อันตรภาคชั้นที่สองจับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม คูณหนึ่งร้อย กลายเป็น สิบสามจุดสามสาม อันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย กลายเป็น หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สี่จับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย กลายเป็นสิบ อันตรภาคชั้นที่ห้าจับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับสิบ อันตรภาคชั้นที่แปดจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เก้าจับ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม คูณหนึ่งร้อย จะได้เป็น สามจุดสามสาม อันตรภาคชั้นที่สิบจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นที่สิบเอ็ดจับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย เท่ากับสิบครับ และถ้าเกิดเราสังเกตนะครับร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยถ้าบวกกันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยพอดี ขณะเดียวกันความถี่สัมพัทธ์เนี่ยถ้าเราจับบวกกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งพอดีเหมือนกัน โอเคนะครับครูขอไปต่อนะครับ อ่ะตัวอย่างที่สามเหมือนเดิมให้เวลาสามสิบวิในการลอกตารางออกมาเพิ่มช่องความถี่สัมพัทธ์และเพิ่มช่องร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ให้ครูด้วยโอเคนะครับให้เวลา สามสิบวิสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะคราวนี้เราลองมาดูความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกข้อมูลนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าบัญชีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในอันตรภาคชั้นแรกครูก็เลยจับสองหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อันตรภาคชั้นที่สองก็จับสองหารด้วยยี่สิบห้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหมือนกันอันตรภาคชั้นที่สามครูจับห้าหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง อันตรภาคชั้นที่สี่ครูจับสามหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับสองหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์แปด อันตรภาคชั้นที่หกครูจับหกหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ อันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับห้าหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง หลังจากนั้นเราก็หาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกครูก็เลยจับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปด อันตรภาคชั้นที่สองก็จับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปด อันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบอันตรภาคชั้นที่สามครูจับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับสิบสอง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปดอันตรภาคชั้นที่หกครูจับ ศูนย์จุดสองสี่ คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่และอันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบโอเคนะครับเหมือนเดิมลองสังเกตลองบวกลบเลขดูความถี่สัมพัทธ์บวกกันจะได้เท่ากับหนึ่ง ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์บวกกันจะได้หนึ่งร้อยโอเคนะครับ อ่ะไปกันต่อ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบ โอเน็ป ปีห้าสิบสามนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งถูกนำเสนอในตารางต่อไปนี้มีทั้งหมดสี่คอลัมน์ อันตรภาคชั้น ความถี่ความถี่สะสมและความถี่สัมพัทธ์ ในอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้น สองถึงหก เนี่ยไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลย ในอันตรภาคชั้นที่สองอันตรภาคชั้น เจ็ดถึงสิบเอ็ด เนี่ย ให้มาความถี่สะสมเป็นสิบเอ็ดและความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสอง อันตรภาคชั้นที่สามหรืออันตรภาคชั้น สิบสองถึงสิบหก เนี่ยให้ความถี่สะสมมาอย่างเดียวเป็นสิบสี่ อันตรภาคชั้นสุดท้ายอันตรภาคชั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้ความถี่เป็นหกมาและให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสาม มา คราวนี้ไปต่อเขาถามว่าช่วงคะแนนใดเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุด เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่เราได้ว่าความถี่สะสมในชั้นสุดท้ายเนี่ยมันคือความถี่สะสมในชั้นก่อนบวกความถี่สะสมในชั้นนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในชั้นสุดท้ายเนี่ย ความถี่สะสมในชั้นก่อนคือสิบสี่ความถี่ในชั้นนั้นคือหกเนี่ยสิบสี่บวกหกก็เลยกลายเป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นยี่สิบเนี่ยก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองย้อนกลับซิความถี่สะสมในชั้นที่สองเนี่ยเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับความถี่สะสมในชั้นที่สามเนี่ยเป็นสิบสี่ สิบเอ็ดบวกอะไรนะได้สิบสี่คำตอบก็คือสามอ่ะเพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์จากความสัมพันธ์นะครับที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เนี่ยหาได้จากความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด หรือพูดง่ายๆก็คือความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลเนี่ยก็คือจะได้ว่าสามหารด้วยยี่สิบจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ในอันตรภาคชั้นที่สามเนี่ยความถี่สัมพัทธ์ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ด้วย และคราวนี้ทำไงต่อ จำได้ไหมครับที่ครูให้ข้อสังเกตว่าความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลทุกชั้นเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้ความถี่สัมพัทธ์ของทั้งสามชั้นแล้ว ก็คือ ศูนย์จุดสาม ชั้นสุดท้ายเป็น ศูนย์จุดสาม ชั้นที่สามเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ชั้นที่สองเป็น ศูนย์จุดสอง เนี่ย เพราะฉะนั้นเราขาดอีก ศูนย์จุดสามห้า ถึงจะกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสามห้า เนี่ยเราย้อนกลับหาความถี่ดั้งเดิมของชั้นนั้น อ่ะคราวนี้เราได้ความถี่สัมพัทธ์ในชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสามห้า ความถี่สัมพัทธ์ในชั้นที่สองเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วเราจะกลับหาความถี่ในชั้นนั้นยังไงล่ะจากความสัมพันธ์นะครับที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดถ้าเราทำการปรับสมการเนี่ยเราจะได้ว่าความถี่ในชั้นนั้นจะเท่ากับความถี่สัมพัทธ์คูณจำนวนข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นในอันตรภาคชั้น เจ็ดถึงสิบเอ็ด เนี่ยครูก็จับความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ ยี่สิบ ก็เลยจะได้เป็น ศูนย์จุดสอง คูณ ยี่สิบ ก็เลยกลายเป็น สี่ ครูเลยได้ความถี่ในชั้นที่สองเนี่ยก็เลยเป็น สี่ ส่วนความถี่ในชั้นที่หนึ่ง ความถี่ในอันตรภาคชั้นที่หนึ่งหรือความถี่ในอันตรภาคชั้น สองถึงหก เนี่ย ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสามห้า ใช่ไหมครับข้อมูลทั้งหมดคือ ยี่สิบ ครูก็เลยจับ ศูนย์จุดสามห้า คูณ ยี่สิบ ก็เลยเป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นตอบได้หรือยังว่าความถี่ของอันตรภาคชั้นไหนช่วงคะแนนใดเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุดคำตอบก็คือช่วงคะแนน สองถึงหก นั่นเองนะครับอ่ะเรามาเติมตารางตรงนี้อีกเล็กน้อยแล้วกัน เพราะฉะนั้นสมมุติข้อมูลดิบมา คราวนี้มันมีคำพูดหลายอย่างเลยเนาะคราวนี้ นักเรียนครูให้เวลานักเรียนนะครับสามสิบวิในการจดตารางนี้ลงไป ครูจะมีทั้งหมดเจ็ดคอลัมน์ก็คือค่าของข้อมูลความถี่ความถี่สะสม ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์แล้วก็ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ซึ่งเดี๋ยวในภายภาคหน้าเราจะมาเติมให้เต็มทุกช่องแต่สำหรับวันนี้เราจะเติมเฉพาะบางช่องก่อน สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะโอเคคราวนี้จากข้อมูลดิบเนี่ยเราจะมาลงความถี่ก่อนอ่าอันตรภาคชั้นแรกหรือเขาให้ค่าข้อมูลเป็น หนึ่งถึงสิบ อันตรภาคชั้นที่สองค่าข้อมูลเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อันตรภาคชั้นที่สามค่าข้อมูลเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เพราะฉะนั้นอันแรกถ้าเกิดเรานับนะครับเราจะได้ความถี่เป็น เจ็ด อันที่สอง เก้า และสุดท้าย สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อมูล คราวนี้เรามาหาความถี่สัมพัทธ์กันก่อนเนาะเราก็จับ เจ็ด หารด้วย ยี่สิบ เอาความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือจับ เจ็ด หารด้วย ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า อันตรภาคชั้นที่สองครูจับ เก้า หารด้วย ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า อันตรภาคชั้นที่สามครูจับ สี่ หารด้วย ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ครูจับ ศูนย์จุดสามห้า ในชั้นแรกเนี่ยคูณหนึ่งร้อยเข้าไปเลยเท่ากับ สามสิบห้า ในอันตรภาคชั้นที่สองครูจับ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สี่สิบห้า อันตรภาคชั้นที่สามครูจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ ยี่สิบ อ่ะความถี่สะสมนะครับ ย้อนอ่าย้อนกลับไปสิ่งที่เราเรียนวันนี้แล้วกัน ความถี่สะสมคือผลรวมความถี่ของค่านั้น หรือของอันตรภาคชั้น กับความถี่ของค่าหรือของอันตรภาคชั้นที่มีช่วงคะแนนต่ำกว่าทั้งหมด ความถี่สัมพัทธ์ก็คือจับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด และร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือ จับความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลและคูณหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับเรื่องความถี่สัมพัทธ์และร้อยละความถี่สัมพัทธ์เนี่ยสำหรับในวันนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าเราจะมาเจอโจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา เพราะฉะนั้นเรามาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ตารางแสดงคะแนนสอบนักเรียนโอเน็ตของนักเรียนโรงเรียน A ที่เรียนกับพี่ลิมครับโอ้โหดูสิคะแนนดีขนาดไหนดูนะมีแต่เก้าสิบเอ็ดโอ้โหดูนะพี่อันนี้พี่มั่วขึ้นมาเองนะครับนี่บอกนะเพื่อความเพื่อความสนุกของเรานะโอเคพี่มั่วมาเองเก้าสิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบคนเลยอะพี่เชื่อน้องๆทำได้นะครับ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบมีห้าสิบคนพอใจแล้วว่าเท่านี้พี่พอใจแล้วเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบโอเคดีแล้วดีแล้วสิบคนพอนะครับโอเครวมกันเท่าไหร่เอ่ยครับ รวมสิบ ห้าสิบเป็นหกสิบนะ สี่สิบเป็นหนึ่งร้อยรวมหนึ่งร้อยอันนี้คือ n เท่ากับหนึ่งร้อย เรามาเติมความถี่สะสมกัน ความถี่สะสมนี่เมื่อกี้นี้ที่เพิ่งเรียนไปสะสมจากชั้นแรกเนาะเพราะงั้นสิบอันนี้ก็คือสิบ แล้วเราก็เอาสองอันนี้ ห้าสิบ กับสิบ นะครับบวกกันก็กลายเป็นหกสิบอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เอาหกสิบกับสี่สิบเพราะว่าหกสิบเนี่ยมันคือสองอันนี้รวมกันไปแล้วนะถูกไหมเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องรวมทั้งหมดใหม่ หกสิบ สี่สิบก็คือหนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้นั่นเองเพราะงั้นเราเติมความถี่สะสมและ ที่เราต้องเติมอีกสี่หลักนะครับความถี่สัมพัทธ์อยากให้ดูนะคำว่าสัมพัทธ์ สะสมสัมพัทธ์ ร้อยละร้อยละของไอ้ไอ้ไอ้สองตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อนคืออะไร ความถี่สัมพัทธ์ กับความถี่สะสมสัมพัทธ์ความถี่สัมพัทธ์คือความถี่ ของอัตราภาคชั้นนั้นหารด้วยผลรวมความถี่หรือถ้าเขียนตัวแปรก็คือเป็น f ส่วน n สัมพัทธ์เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนวิธีจำนะสัมพัทธ์เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยพี่ชอบใช้ภาษาอังกฤษนะครับในช่วงในการจำมาจากคำว่า relative หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือคำว่าเทียบ และพี่เติมให้เทียบกับอะไรเทียบ กับ n นั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่าสัมพัทธ์คือเทียบ กับ n โอเคขออีกทีหนึ่งสัมพัทธ์แปลว่าเทียบ relative ไม่ใช่แปลว่าญาตินะแปลว่าเทียบนะครับ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าเทียบ กับ n เพราะงั้นกับข้อมูลทั้งหมดเพราะงั้นเราต้องหารด้วยความถี่ทั้งหมด น้องลองดูสิความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือความถี่สะสมหารด้วยผลรวมความถี่เป็น f ใหญ่ส่วน n แล้วพอร้อยละง่ายมากร้อยละ อันนี้เติมนิดนึงนะครับพี่พิมพ์ตกไปอันนี้ร้อยละ ของความถี่สะสมสัมพัทธ์ คำว่าร้อยละเราก็แค่เอาไอ้สองตัวนี้คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองเพราะงั้นทำให้ เป็นเปอร์เซ็นต์ใครที่จำเรื่องเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พี่ไม่ทบทวนวันนี้นะครับ ไปลองดูรีวิวเรื่องเปอร์เซ็นต์เนาะร้อยละนะครับ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ โอเคเพราะฉะนั้นดูนะความ ทบทวนก่อนความถี่สัมพัทธ์คือความถี่หารด้วย n เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ของเราเนี่ยจำได้เมื่อกี้นี้นะขอเขียนเลยความถี่ แล้วหารด้วย n หารอย่างนี้ก็หารนะความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็ f ใหญ่หารด้วย n f เล็กคืออะไร f เล็กคือความถี่ f ใหญ่คือความถี่สะสม แล้วก็แค่เอาเนี่ยครับหลักนี้หลักความถี่ แล้วก็หารด้วย n ฉะนั้นง่ายเลยครับสิบส่วนร้อย หรือก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าสิบส่วนร้อย ห้าสิบส่วนนี้ส่วนร้อยตรงนี้นะร้อยนี่มาจากร้อยตรงนี้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า สี่สิบส่วนร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยส่วนร้อยเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ง่ายๆแค่นี้เอง ความถี่สะสมสัมพัทธ์ f ใหญ่ส่วน n น้องเอาเลยนี่ไงสิบส่วนร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ f ใหญ่คือสิบตรงนี้นะ แล้วก็หกสิบ ส่วนร้อยก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก อันนี้คือร้อยส่วนร้อย เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ อยากให้สังเกตนิดนึงนี่ไง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นเดียวกัน ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก เช่นเดียวกันแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้สองอันนี้เท่ากัน พอเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ น้องก็แค่เอาตัวนี้นะครับทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์งั้นอันนี้มาอยู่ตรงนี้นะอันนี้มาอยู่ตรงนี้เพราะงั้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็อันนี้ครับสิบส่วนร้อยเนี่ยตัวเดิมนี่แหละ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ศูนย์จุดห้า คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่มาจากเนี่ยฝั่งนี้นะครับอันนี้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับสี่ ไม่ไม่ใช่ผิดนะผิดตัวนะขออนุญาตขออภัย ดูผิดอัน อันนี้ต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตรงนี้คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นก็จะออกมาได้เป็นเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ความถี่สะสมสัมพัทธ์เป็น Key Memory ที่ต้องจำจากหน้านี้นะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน